ได้ก็คือปัญญานั่นเอง ถ้าพูดถึงธรรมะที่เกิดและดับไป เพราะฉะนั้นปัญญานะคะจึงเป็นยอดของสิ่งที่เกิดและดับไปที่ไม่มีสาระนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราได้สาระจากสิ่งที่ไม่มีสาระ ก็คือขณะที่ปัญญารู้ธรรมะที่ปรากฏในขณะนี้ตามความเป็นจริงค่ะ
หรือจะไม่ให้มีสาระค่ะ หรือจะไม่อบรมเพื่อที่จะมีสาระคือปัญญา เห็นไหมคะ
ท่านอาจารย์พูด
ดีไหมคะ อกุศลทั้งวัน ถ้าปัญญาไม่มีสาระเลยด้วย ก็ต้องเป็นอกุศลหมด
ท่านอาจารย์พูดถึงอกุศลธรรมไม่มีสาระจริงๆ เพราะว่านำมาซึ่งโทษในบรรดาที่ธรรมะที่ไม่มีสาระ
ค่ะ และเวลาที่สาระปรากฏนะคะ และมีความเห็นถูกความเข้าใจถูก ความเห็นถูกความเข้าใจถูกเป็นสาระที่ได้จากความไม่มีสาระ
ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะนี้เองนะคะ เห็นความไม่มีสาระไหมคะ เพราะว่ามีธรรมะที่ปรากฏในขณะนี้ ถ้าไม่รู้จักธรรมะตามความเป็นจริง เต็มไปด้วยความไม่มีสาระเลย เพราะว่าเกิดแล้วก็ดับไป เชิญคุณนิรันดร์ค่ะ
ยังได้นิดหนึ่งคือปัญญาใช่ไหมคะ
เชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ที่เป็นสาระ
ค่ะ
ขอกราบร่วมสนทนาด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับที่ว่าเรื่องสาระหรือไม่มีสาระเนี่ยอย่างเราชาวโลกเนี่ยเกิดมาก็แสวงหาเงินทองทรัพย์สินครอบครัวลูกเมียภรรยาอะไรต่างๆเนี่ยแสวงหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยบางทีก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ได้ศึกษาว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสรู้เนี่ยทรงสอนอะไรถ้าแสวงหาแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้โดยไม่แบ่งเวลามาที่จะศึกษาความเข้าใจความจริงเนี่ยอย่างนี้ก็ชื่อว่าแสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นสาระใช่ไหมครับ
ค่ะ ปกติของความไม่รู้ค่ะ ก็แสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นสาระ
แล้วถ้า
ได้มาหมดเลย แล้วก็ตายเป็นไงคะ
แล้วก็จะไม่
สาระอยู่ตรงไหน หรือว่าได้มาทุกสิ่งทุกอย่างก็พิกลพิการ
ก็จะไม่ได้อะไร
เดินไม่ได้พูดไม่ได้ สาระอยู่ตรงไหน
หมายถึงยังไงนะครับขออีกทีท่านอาจารย์
ใครที่อยากได้สิ่งที่ไม่เป็นสาระนะคะ ได้มาแล้วก็เกิดตายบ้าง พิการบ้าง แขนขาดขาขาดบ้าง สาระอยู่ที่ไหนจากสิ่งที่ติดข้องต้องการ
แต่เราก็ยึดถือต้องการโดยที่ไม่รู้ว่ามันไม่เป็นสาระ
ค่ะ โดยไม่รู้คือโดยโมหะความไม่รู้ค่ะ
โดยความไม่รู้นะฮะอาจารย์ท่านอาจารย์ครับแม้แต่การที่จะมาศึกษาธรรมะเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นสาระหรือไม่เป็นสาระก็ได้เช่นอาจจะมาศึกษาเพื่อที่จะได้รู้มากขึ้นรู้ชื่อมากขึ้นท่องได้จำได้พูดกับคนอื่นได้อันนี้ก็จะไม่ได้ศึกษาเพื่อเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้
ค่ะนั่นคือปัญญาหรือเปล่าคะ ถ้าไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ
ก็ไม่ใช่ปัญญาก็อย่างก็กล่าวว่าศึกษาอย่างนั้นก็ไม่ชื่อว่าศึกษาอย่างไม่เป็นสาระ
ก็ไม่เข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะ
งั้นแม้แต่การศึกษาเนี่ยก็ยังเป็นสาระหรือไม่เป็นสาระที่ทุกคนจะควรจะนำมาเพื่อพิจารณาว่าที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยเป็นไปเพื่อสาระหรือไม่เป็นสาระ
ค่ะเพราะฉะนั้นปัญญาไม่ใช่จำค่ะ
เพื่อที่จะเข้าใจความจริง ในขณะนี้
ความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะ
มีความเห็นที่ถูกต้อง เริ่มต้นที่ความเห็นที่ถูกต้องก่อน ท่านอาจารย์ครับอย่างที่ที่ผู้ฟังเนี่ยถามเรื่องของอนุสัยกิเลสเนี่ยผมอยากจะทราบว่าพระพุทธเจ้ามีจุดประสงค์อะไรฮะจึงทรงแสดงเรื่องของอนุสัยกิเลสให้กับสาวกฟังฮะ
ค่ะ คนที่คิดว่าไม่มีกิเลสเนี่ยมีไหมคะ
ไม่มีนะครับ ฮะ
ค่ะลองไปถามชาวบ้านสิลองไปถามชาวบ้านสิคะเขามีกิเลสไหมเขาบอกเขาไม่มีกิเลส
ไม่มีกิเลสนะครับ เขาคงจะเข้าใจผิดนะฮะ
ก็นั่นสิคะเพราะฉะนั้นแสดงเพื่อให้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าไม่มีกิเลส
ทรงแสดงเพื่อให้ไม่เข้าใจผิดว่าคิดว่าไม่มีกิเลส
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมีกิเลสอยู่เต็ม
ค่ะ
แล้วก็มีอนุสัยกิเลสร่วมด้วย
ถูกต้องค่ะ
ท่านอาจารย์ครับแล้วพระเจ้าได้ทรงแสดงหนทางคือการอบรมมรรคคือการเข้าใจสภาพธรรมะในขณะนี้เช่นเห็นขณะนี้เป็นธรรมะ การเข้าใจเห็นในขณะนี้เป็นธรรมะเนี่ย จะนำไปสู่การละอนุสัยกิเลสได้อย่างไรครับ
ค่ะเมื่อสามารถที่จะรู้และเข้าใจลักษณะของธรรมะที่ ได้ฟังแล้วตรง ธาตุรู้ อยู่ที่ไหนคะ มีรูปร่างหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ขณะนี้อะไรเป็นธาตุรู้
เห็นเป็นธาตุรู้
ค่ะก็แค่ตอบจนกว่าจะรู้ขณะที่กำลังเห็น โดยไม่มีชื่อเลยค่ะแต่เริ่มคุ้นเคยกับลักษณะเห็น กำลังเห็นเนี่ยค่ะมีจริงๆคุ้นเคยก็คือว่ารู้ว่านั่นเป็นลักษณะของธรรมะ เห็นเป็นธรรมะมีลักษณะเฉพาะขณะนั้น
แล้วการรู้ว่าเห็นเป็นธรรมะเนี่ยนำไปสู่การที่จะละคายระดับอนุสัยกิเลสได้อย่างไรครับ
ค่ะ เห็นเป็นคุณนิรันดร์หรือเปล่า
ไม่ใช่เห็นไม่ใช่ผมนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มแล้วใช่ไหมคะเห็นไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราขณะที่ได้ยินเป็นคุณนิรันดร์หรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะเป็นได้ยินที่เกิดขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใจถูกต้องว่าได้ยินเขาไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆแต่เป็นธาตุที่เกิดขึ้นได้ยินแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นอย่างนี้ค่ะ แม้แต่ความคิดก็เป็นอย่างนี้คือเกิดขึ้นคิดแล้วก็ดับไป
งั้นการที่จะดับอุสัยเนี่ยถ้าไม่มีเริ่มจากความเข้าใจถูกเห็นถูกก่อนเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะไปดับอนุสัยกิเลสถ้าไปคิดว่าจะไปทำอย่างอื่นหรือมีตัวตนที่จะมุ่งที่จะละกลายกิเลสให้น้อยๆหรือไปทำอะไรเนี่ยอันนั้นไม่ใช่หนทางที่พระเจ้าได้ทรงแสดงไว้เลย
เพราะอะไร
เพราะไม่ หนทางที่เกิดปัญญาที่นำไปสู่ความเข้าใจ
เพราะไม่รู้ความจริงค่ะต้องเพราะไม่รู้
งั้นหนทางที่จะนำไปสู่การดับอนุสัยกิเลสเนี่ยคือต้องเป็นหนทางที่รู้และเข้าใจความจริง
เพราะรู้ค่ะ ปัญญาคือความเห็นถูกความเข้าใจถูก
ครับนะก็ครับโมทนาครับ
เชิญคุณคำปั่นค่ะ
ครับครับท่านอาจารย์และอาจารย์วิทยากรทุกท่านนะครับ ที่ได้ฟังเรื่องสาระนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะว่าแสดงถึง ความดีที่ควรอบรมในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือปัญญาความเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ซึ่งในวันนั้นนะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวถึงการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มีโอกาสได้ฟังพระธรรม ฟังในสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวัน ฟังเรื่องเห็นเรื่องได้ยินเรื่องได้กลิ่นเป็นต้นเนี่ยนะครับ คุ้มไหม กับการที่ได้ฟังสิ่งที่มีจริงเหล่านี้นะครับ ก็ย่อมคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นโอกาสที่หาฟังได้ยาก เพราะว่าในการฟังแต่ละครั้งก็เป็นไปเพื่อ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่คุ้มในวันนั้นวันเดียวนะครับ ซึ่งก็จะต้องฟังต้องศึกษาต่อไป เพราะว่าขณะนี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พระธรรมก็ยังดำรงอยู่ มีผู้แสดงธรรมะ ก็จะได้ฟัง จะได้ศึกษา จะได้อบรมเจริญปัญญาต่อไป จะได้สาระจาก สิ่งที่ไม่มีสาระก็คือสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันนั้นก็เป็นธรรมะทุกขณะทุกสถานการณ์ วันคืนเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เป็นไป เพราะว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่ว่าปัญญาที่เจริญขึ้นที่อบรมขึ้น ที่ค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงขึ้น นั่นแหละครับ จึงจะเป็นสาระที่แท้จริง เพราะฉะนั้น การได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา และมีปัญญาเพิ่มขึ้น นั่นแหละได้สาระ จากการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่แท้จริงครับ
เชิญคุณธิดารัตน์ค่ะ
ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่ฟังธรรมะก็เป็นประโยชน์นะคะในขณะที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการฟังที่จะเป็นประโยชน์ก็คือเข้าใจในสิ่งที่ฟัง ขณะที่เข้าใจก็เป็นสาระ แต่ในขณะที่ถึงแม้ว่าฟังเนี่ยนะคะยังไม่เข้าใจเนี่ยแต่ก็ยังสะสมนะคะการได้ยินได้ฟังจนกว่าจะเข้าใจแล้วก็ค่อยๆที่จะมีธรรมะที่เป็นสาระก็คือมีปัญญาที่ค่อยๆจะเพิ่มขึ้น เพราะว่า ประโยชน์นะคะประโยชน์จริงๆหรือว่าสาระจริงๆก็คือความเข้าใจถูกนั่นเองนะคะซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่การฟัง จนกว่าที่จะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะทุกครั้งนี่นะคะ ก็ เป็นปัจจัยให้ มีปัญญาซึ่งเป็นสาระเนี่ยนะคะเจริญขึ้น
เชิญคุณธีรพันธ์ค่ะ
ครับสาระขณะนี้มีไหมครับ ครับทุกคนทุกคนก็สามารถที่จะตอบตัวเองได้นะครับว่า ความจริงแล้วไม่ต้องใส่ชื่อนะครับว่าขณะที่เข้าใจนั้นเป็นสาระหรือเปล่าเพราะว่าขณะที่เข้าใจขณะนั้นคือ ค่อยๆเข้าใจความจริงของสิ่งที่ กำลังปรากฏหรือว่าเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ตรงตามความเป็นจริง มีความเห็นถูกขณะที่มีความเห็นถูกขณะนั้น มีสาระเพราะว่าไม่ผิดใช่ไหมครับถ้าผิดก็คือ ไม่ใช่สาระแต่ขณะที่เข้าใจถูกจากเคยที่ไม่ได้ยินไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยเนี่ย สาระครับสาระอันยอดเยี่ยมจริงๆนะครับพระธรรมนี้ เป็นของยากที่จะได้ยินได้ฟังนะครับ ฟังอยู่ด้วยดีด้วยย่อมได้ปัญญาครับ อาฬวกยักษ์ทูลถามพระผู้มีพระภาคนะครับว่า อย่างไรนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เหมือนนะครับ อย่างไรจึงจะได้ปัญญานะครับ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าฟังอยู่ด้วยดีย่อมได้ปัญญา นี่คือเป็นคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไม่มากนะครับแต่ว่า ลึกซึ้งนะครับฟังอยู่ด้วยดี ถ้าสาระไม่เกิดเพราะว่า แน่นอนครับ ยังไม่ใช่การฟังที่ดี นะครับ ก็ เห็นถึงความละเอียดของการฟังนะครับซึ่งโสตประสาทะที่จะรับเสียงทุกเสียงนี่นะครับเสียงที่สำคัญก็คือเสียงพระธรรม นะครับและผู้ฟังมีความเข้าใจในเสียงนั้น สามารถที่จะให้เกิดความเห็นถูกไม่ใช่ให้เกิดความเห็นผิดเลยนะครับ นี่คือพระธรรมตนสามารถที่จะเห็นความเป็นสาระจริงๆ จนถึงกระทั่งที่ธรรมะที่ เป็นปัญญาก็เป็นสาระ และก็ยิ่งไปกว่านั้นคือ สิ่งที่เป็นสาระจริงๆก็คือการที่ออกจากสังสารวัฏก็คือพระนิพพาน นะครับนี่สาระจริงๆแม้กระทั่งปัญญาก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งท่านตรัสไว้ว่าในบรรดาสังคตธรรมทั้งหลาย สังคตธรรมที่ยอดเยี่ยมคืออะไรครับ อริยมรรคมีองค์แปด สังคตธรรมคือสภาพธรรมะที่เกิดมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นและดับไปแต่ว่าที่ยอดเยี่ยมก็คือมรรคมีองค์แปดก็คือขณะใดที่มีความเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยตรง ตามความเป็นจริงนะครับ ปรากฏตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ นี่ก็คือความเป็นสาระที่ค่อยๆเกิดขึ้นแล้วครับ
ก็มีคำถามทิ้งท้ายวันนี้ให้ไตร่ตรองพิจารณานะคะว่าได้สาระ จากสิ่งที่ไม่มีสาระหรือเปล่า ขณะนี้มีธรรมะที่กำลังปรากฏ ธรรมะเหล่านี้เกิดแล้วก็ดับไปหาสาระไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญญาที่เห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏแต่ละทางจึงจะเป็นสาระจากสิ่งที่ไม่มีสาระ ก่อนที่จะจบรายการนะคะดิฉันก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ท่านใดนะคะผู้ที่มีศรัทธาประสงค์จะช่วยงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พุทธศาสนาโดยการเป็นอาสาสมัครนะคะในการบันทึกภาพวิดีโอ ออกรายการบ้านธัมมะสามารถที่จะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ ด้านหลังนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สาม เก้า
ในบรรดาสังคตธรรมทั้งหลายนะครับมรรคสัจเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดนะครับซึ่งหมายความถึงปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจธรรมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็จะต้องเริ่มจากปัญญาทีละเล็กทีละน้อยที่ค่อยๆอบรมสะสมในการที่จะรู้สภาพธรรมะในชีวิตประจำวันนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาสาระทั้งหมดในรายการของเราในวันนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับขอเชิญได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้นะครับหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dhammahome ดอท คอม ครับ ธรรมะเตือนใจก่อนจบรายการในวันนี้นะครับชนเหล่าใดสำคัญสิ่งที่ไม่ใช่สาระว่าเป็นสาระและเข้าใจผิดว่าสิ่งที่เป็นสาระไม่ใช่สาระนะครับชนเหล่านั้นย่อมประสบแต่สิ่งที่ไม่ใช่สาระครับ วันนี้ผมธนากร นรวชิรโยธินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।